สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีชาว YouTube ครับ อยู่กับจารอ๊อดลูกแม่ธรณีครับ วันนี้จะพามารีวิวดูหางนะครับ ที่เสียโบ๊ทได้สั่งซื้อมาจากกำแพงเพชรนะครับ ราคาเท่าไหร่นะ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ สี่หมื่น กว่าบาทว่าเขาทำยังไงบ้าง ก็ทำมาเชื่อมการเชื่อมอะไรดีอยู่นะนะครับ สี่หมื่น กว่าบาทเนี่ย แต่ว่ามี มีที่ติอยู่นะครับ มีที่ติอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ นี่การเชื่อมอะไรก็โอเคอยู่นะครับ มาตรฐานอยู่การเชื่อม แต่ว่ามีบางจุดที่ว่ามันผิดหูผิดตานะ อย่างเช่นตีนช้างนะครับ ขาช้างเนี่ยครับ ขาช้างเนี่ย ตีนช้างเนี่ยคือเป็นขาค้ำยันเทเลอร์นะครับ ตัวตัวเทเลอร์นะครับ แต่ผมว่าตัวนี้นี่น่าจะทำน่าจะเอาเป็นบูทนะครับ เป็นบูทหนามาให้นะครับ อันนี้มันเป็นเหล็กนะครับ เหล็กธรรมดา ซึ่งมีความหนาไม่มากนะครับ ประมาณ สามมิลนะครับ ประมาณ สามมิล คือมันบางอ่ะ สี่หมื่นนะครับ สี่หมื่นกว่า เนี่ย ตัวเนี้ย นี่ครับ ปกติถ้า <coughs> ทำที่ร้านจริงๆเนี่ย เขาจะทำเป็นบูทหรือเป็นบูทหนานะครับ ตัวเนี้ย ซึ่งตัวนี้มันเป็นเหล็ก เหล็ก เหล็กแป๊บนะครับ เหล็กแป๊บบางมาก ก็ไม่ได้นานแล้วครับตัวนี้นะครับ โดนแดดโดนฝนไปนะครับ เดี๋ยวก็ผุนะครับ บางเร็ว น่าจะทำเป็นบูทมาให้นะครับตัวเนี้ย สี่หมื่น ตีนช้าง ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีการเจียลบขมลบอะไรให้เลยนะครับ รูปนี่บาดมือเลย แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ ตรงกลางนี่ไม่มีครับ ปกติหางจะมีคือหางขึ้นรถเกี่ยวโซ่นะครับ โซ่มันจะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ คือส่วนขอบขอบข้างอ่ะจะเป็นขอบใบแท็กนะครับ เป็นขอบใบแท็กนะครับตรงกลางคือโซ่เนี่ยที่รับน้ำหนักจริงๆก็คือตรงกลาง ไม่ได้เสริมมาให้นะครับ สี่อันเลยนะครับ เนี่ยบานพับมันจะมีสองอันนะครับ ไม่ได้เสริมสักตัวเลยนะครับปกติมันจะวิ่งตรงกลางอีกเส้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีขั้น ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ขั้นขวางนะครับจะเป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเสริมให้หน่อย อันนี้ก็คือมาเป็นชิ้นเลยนะครับมาเป็นชิ้น ก็คือมาให้ช่างที่เนี่ยมาให้ช่างที่หนองบัวเนี่ยประกอบให้ แล้วก็ แต่ก่อนเทรลเลอร์มันเป็นเทรลเลอร์คนแมคโครเนาะหางมันจะต่ำแล้วก็ให้ช่างดัดหางขึ้นมาให้มันรับระดับการขึ้นรถเกี่ยว ให้ balance กับหางตัวนี้นะครับ ก็คือชิ้นนี้ชิ้นนี้นะครับมาคนละส่วนเลยชิ้นนี้ก็มาต่างหากชิ้นนั้นก็มาต่างหากคือมาประกอบสลักประกอบบูช ต่างหากหมดเลย แต่ช่างที่ทำอยู่นี่ก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเท่าไหร่เพราะว่าแกไม่ค่อยได้ทำหางรถ รถสิบล้อรถเทรลเลอร์อย่างนี้นะครับ ส่วนมากเขาก็จะขึ้นโครงอย่างนี้เฉยๆไม่ค่อยมีหางแบบนี้ เพราะเขตหนองบัวยังไม่มีรถเกี่ยวใหญ่นะครับ เนี่ย มันบางจริงๆครับเป็นเหล็กแป๊บธรรมดา ใช้ไม่ได้นานหรอกครับ <coughs> ปกติก็น่าจะเสริมมาให้หน่อย น่าจะรู้เนาะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเนี่ยขนาด เทรลเลอร์เขายังทำมาเห็นไหม การรับน้ำหนักของแมคโครก็คืออยู่ตรงกลางนะครับโซ่จะวิ่งตรงกลาง แต่พวกสองร้อยจะกว้างกว่าสองร้อยนี่จะอยู่นี่ครับโซ่ นะครับแต่พวกเทรลเลอร์พวกเทรลเลอร์ขนร้อยยี่นะครับโซ่จะอยู่ตรงนี้นะครับโซ่ โซ่จะอยู่ตรงนี้ เพราะมันจะจะจะแคบกว่าคานล่างจะแคบกว่าสองร้อยนะครับ แต่นี้รถเกี่ยวยิ่งแล้วเลยครับ ขนาดร้อยยี่นะครับเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ร้อยนะครับที่ขนมาร์คทรี นะครับทุกวันนี้นะครับโซ่เนี่ยยังเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ โซ่อยู่ตรงนี้นะครับแมคโครแต่รถเกี่ยวเนี่ยโซ่จะอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่า ช่วงล่างมันจะเล็กกว่าแคบกว่านะครับ ไบเทครับตรงนี้เต็มๆนะครับ ซ้ายขวา ก็ต้องเอามาเสริมเองอีกครับนี่ขนาดขนาดแค่นี้หมดไปห้าหมื่นกว่าแล้วครับ ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่พร้อม นะครับอันนี้ก็คือถ้ารถเกี่ยวขึ้นก็คือน้ำหนักเนี่ยใบแท็กรับเต็มๆครับ คือโซ่จะลอยนะเวลาขึ้น ถ้าเป็นรถใหม่ก็ไม่เท่าไหร่ครับใบแท็กใหม่ๆนะครับถ้าเป็นใบแท็กเก่าๆบางๆเนี่ยงอหมดครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟฟ้านะครับ เป็นปั๊มไฟฟ้าไม่ใช่เกียร์ฝากนะครับ เป็นสวิตช์เปิดปิดกุญแจเอานะครับขึ้นลง มีข้อติแค่นี้แหละครับนะฮะ <coughs> อยากจะทราบ เอฟ ซี ว่าราคา สี่หมื่น กว่านี่เขาทำได้คือไหม แต่ผมจะผมก็ขอมีที่ติสัก สองสาม ที่นะฮะนี่ บูท ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นบูทหนาให้ ให้มันสมกับราคา สี่หมื่น กว่าหน่อย นะครับ ตัวบนก็เหมือนกันครับ บูทตัวบนสลักตัวบนก็เหมือนกัน เป็นเหล็กแป๊บธรรมดาครับ มันรวมคอกแคกคอกแคกเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง รวมมากเลย เนี่ย อย่างน้อยก็ขนาดนี้ยังดีครับนี่นี่เท่าตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเนื้อบูทนะครับไม่ใช่เหล็กเหล็กแป๊บนั่นนี่ ที่เชื่อมข้างนอกเนี่ยเป็นเหล็ก เป็นเหมือนบูทเลยครับหนาอยู่นะครับตัวนี้ประมาณสี่มิล นี่ สี่มิล แต่ตัวนี้บางมากเนี่ย เป็นเหล็กธรรมดาเหล็กเหล็กแป๊บธรรมดา โอเคครับผม ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็ต้องไปเสริมซื้อเหล็กมาเสริมอีกนะครับเสริมก็น่าจะหมดไป หลายพันอยู่นี่ ตัวนี้สามสองเมตรกว่าสองเมตร เหล็กน่าจะใช้ประมาณสองเส้นครับ เหล็กหกหกเมตรใช้อีกประมาณสองเส้นถึงจะพอ ต้องวิ่งกลางสี่ตัว นะครับแล้วก็ขั้น อีกสี่ตัว ถึงจะโอเค มาแล้วครับเสียโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์ทรัพย์ทรัพย์ ยังขี่รถเขามาแล้วก็โทรมาเนี่ยนะ โอ้ งวดวันที่สิบหกนะครับโดนเต็มๆครับนี่หนึ่งเก้า <laughs> ยังไม่ได้ทิปเลยนี่ ยังไม่ได้ทิปเลยหนึ่งเก้าอ่ะงวดวันที่สิบหกอ่ะ <laughs> อิหยังอิหยัง
ขอโทรศัพท์
ฮะ
ขอโทรศัพท์บ่
แมนว่าโทรศัพท์นี่ล่ะบอกกันโทรศัพท์นี่ล่ะ เสริมสวยมายัง
ยังเลย
ยังเลย
ยังไม่ได้สวยเลย
ยังไม่ได้ซื้อเลย
เดี๋ยวจะพาไปทำงานที่นอนสัง
ฮะ
นอนสัง
นอนสั่ง
ใช่
งานอะไร
ทอย
ทอยอีกแล้ว สี่สิบเที่ยว
ไม่รู้ว่าร้อยเที่ยวแล้วก็ขุดคลอง
ก็สี่สิบเที่ยวแล้วที่ที่โบ๊ทบอกอะ
คนละเจ้า
ของคนใดของพญาแขกพญาแขกบ่
เออ
งานพญาแขกบ่
แม่น เจ้าเดียวกันบ่
เขาสิโฮบ่เนาะไผโทรมาเนาะ ก็สิบ่แม่นพญาแขกว่าหางานให้
ที่แม่นว่ะ ไปสิ
อร่อยแต่ตุย
ไปนอนสังพระเจ้า
ไปใส่กับไปแต่มีงานเฮ็ดนั่น
ไปเดียวกับมึงก็จะพาไปไปไกลแท้
ว่ายก็คุ้มหน้าคุ้มหลังตัวเนาะ
จ้างมือปืน
เออ
จ้างมือปืนน้ำกลนก็ได้
ขนาดรถบ่มีไฟเลี้ยวไฟท้ายเฮายังขับจากบุรีรัมย์มาฮอดสกลนครแหม
ที่ดีไอ
ว้ายแกรถแมคโครพร้อมแล้วรถห่วงห้างหมดแล้ว
เรียนทางตรงตัว
ว้ายบ่ตรงแล้ว
เอาดินะ
อ้อมโลกพุ่นแม่
นอนมึงเดียวกันมือควบไปไว้ไว้หลด
ของไอ้ไก่นอนสังบ่
สี่สิบโล ครับผมเดี๋ยวขอตัวกินข้าวแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ